เคยกันไหมคะ ที่เปิดตู้เย็นมาทีไรก็เหม็นกลิ่นคาวกลิ่นเหม็นเน่าแทบจะเป็นลม วันนี้เรามีวิธีแก้ปัญหาด้วยนี่เลยค่ะ ถุงซิป นี่คือถุงซิปที่เราใช้เก็บอาหารที่เรามั่นใจไม่รั่วซึม นี่เลยค่ะ Hero Zip Bag Double Zip ซิปล็อก 2 ชั้น ที่เก็บกลิ่นได้ดีกว่าถุงซิปชั้นเดียวที่เราเคยใช้กันค่ะ และถุงซิปอีกแบบหนึ่งก็คือ Hero Zip Bag Slider Zip ถุงซิปที่ปิดล็อกแน่นหนา แถมยังสะดวกรูดฟืดปิดสนิท ทั้งสองรุ่นนี้เป็นคุณภาพ PE Food Grade สัมผัสอาหารได้อย่างปลอดภัย เหนียวมากไม่ฉีกขาดง่าย ประหยัดด้วยนะนำไปล้างให้สะอาดก็ใช้ซ้ำได้ดีเหมือนเดิม ตู้เย็นก็จะดูดีเป็นระเบียบ นอกจากจะเก็บเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ก็เก็บได้นะจ๊ะ ทีนี้ก็หมดปัญหาตู้เย็นกลิ่นเหม็น อาหารไม่สด ถุงเหี่ยวย่นน้ำเหยอะหยุยได้เลยล่ะค่ะ ฉลาดเลือกให้ครัวยุคใหม่เลือกถุงซิปรุ่น Double Zip และ Slider Zip จาก Hero ช่วยจัดการปัญหาให้คุณสิคะ